ผมนะครับเป็นใน Minecraft Let'play นะครับ เอาวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Let'play กัน ไม่ใช่ในเวอร์ชัน 0.9 ไม่ใช่ในเวอร์ชัน 0.10.5 นะ นี่มันเวอร์ชัน 0.11.0 เลยนะ <coughs> พูดแปลกๆช่างมัน มา ผมอาจจะอัดไม่ได้นานนะ สำหรับครั้งนี้อาจจะอัดไม่ได้นาน ถามว่าทำไม อย่ารู้นะคะ มาตัดไม้ ตัดไม้กันดีกว่า ตัด ไปเรื่อยๆ ตรงนั้นป่ายาวเลยแฮะ ป่าที่มีหมาด้วย อาจจะเจอหมาก็ได้ ใครจะไปรู้ ขุด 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 แล้วก็ขุด ขุด จึ๊บได้แล้ว ไป ขึ้น ขึ้น เรียบร้อยนะ ขุดไปเรื่อย ถามว่าทำไมผมไม่ skin ได้ นี่นะครับ skin ก็มาเล่นในเวอร์ชันนี้นะครับ มันไม่ต้องไป ทำยุ่งยาก <coughs> เนาะวันหลังจะมาสอนโหลด ผมโหลดเอาง่ายๆนะ ไม่ได้เอายากๆ บางคนอาจจะโหลดแล้วเล่นไม่ได้ เพราะผมเคยโหลดแล้วบางเครื่องมันเล่นไม่ได้ นะครับ แต่มันเครื่องผมเนี่ยมันเล่นได้ นะครับ ผมก็จะโหลดใน ไม่บอกนะ จะมาบอกวันหลัง นะครับ ตัด25แล้ว26แล้วด้วย ไปแล้ว โอ้ โอ้ ชีต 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 ชีตเลย ผมนี่ตกออกมานี่ผมชีตเลย ชีต ชีต โอ้ my god ทำไงดี ตายแน่ตู้ ตายแน่ตู้ ตูสิตายสูง โอ้โห แม่งเอ้ย นี่ โถ่เอ้ย ทำไมต้องเป็นงี้ แม่งเอ้ย คนเดินไม่ดูทาง คนทางไม่ดูเดิน มีทางให้ดีๆไม่เดิน ไปเดินทางยาก เอ้ย โถ่เอ้ย สร้างบนตรงนี้แล้วกัน จะได้ไม่มีอะไรตก ตกลงมาก็ตาย โถ่เอ้ย เลือดตู้ จะหมดอยู่แล้ว โดนซอมบี้ตีไม่กี่นัดก็ตายแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย พลาด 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 พลาดอย่างสูงเลย โถ่เอ้ย พลาดอย่างสูง ครั้งนี้ต้องระมัดระวังตัวแล้ว ระมัดระวัง 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 นะครับ ถามว่าทำอะไร ทำบ้าน 3 ไปดิ ไอแอปอัดวิดีโอไปไกลๆ จึ๊ก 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 นั่นแหละ จึ๊ก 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 เสียบไป แค่นี้ก็พอละมันเปลืองไม้ จึ๊กแล้วหนาค่อยทำบันไดอะไรพวกนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ ทำแค่นี้ไปก่อน ไม่ได้จบนะไม่ได้จบ ผมแค่บอกว่าทำแค่นี้ไปก่อน นะครับยังเหลือไม่อีกนะเยอะแต่ผมก็จะจบแล้วเพราะ หิวข้าวมากๆนะครับจะจบแล้วเนี่ย นะก็จบแล้วหิวข้าวตอนนี้ หิวข้าวมาก จะจบแล้วจะขอจบในไม่กี่นาทีนี้เพราะหิวข้าวมาก หิวข้าวมากๆเลย ต้องไปซื้อข้าวกินแล้ว ไม่พอช่างมัน แล้วไม้ไม่มีแบบโอ้ ยังไงก็ ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับแล้วมาต่อกัน part หน้ากันเลย ผมจะเล่นให้ได้ถึงที่สุดนะครั้งนี้อาจจะไม่เลิกอีกก็ได้ แล้วอาจจะไปหาหมาตรงฟากนู้นนี่แหละฟากแห่งการโดหมานะครับ ยังไงก็ มืดแหละนะจะนอนพอดีเลย นะครับเดี๋ยวนอนเลย มืด มืดก็จะนอนเลยนะ นะเนาะ นี่ครับ skin ผมใครยังไม่เห็น นี่ skin จะนอนเว้ยขอนอนเร็วๆหิวข้าว เร็ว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  เร็วดิ เย้ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาต่อกันใน part หน้านะครับสวัสดีครับ